ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ของนางสาวพรทิพา ขวัญแก้ว ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางสาวพรทิพา ขวัญแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 อายุ 48 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ รวมอายุราชการ 8 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นเด็กปฐมวัย อนุบาล 1 ปฏิบัติการสอน ระดับปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ดังนี้ เจ้าหน้าที่พัสดุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู รับผิดชอบงานการจัดซื้อจัดจ้างของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู งานประสานความร่วมมือกับชุมชน จะทำโครงการต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาพลู การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ด้านที่ 1 การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอยู่เสมอ 2. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างเสริมปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียนและชุมชน 3. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม 4. ความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เก็บกวาดขยะ เป็นต้น 5. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีระเบียบวินัยในการงาน มีความซื่อสัตย์ ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้ขอรับการประเมิน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา โดยจัดให้มีการวิเคราะห์หลักสูตร และพัฒนาหลักสูตร เพื่อทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จะทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ จะทำแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ของสถานศึกษาและชุมชน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการจัดทำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นของสถานศึกษา ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 2. การบริการที่ดี ผู้ขอรับการประเมินดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แนะนำให้ความรู้ผู้ปกครอง เพิ่มเติมเป็นรายบุคคล ประชุมผู้ปกครอง และให้ความรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ให้ความรู้เพิ่มเติมในการเลี้ยงดูเด็กกับผู้ปกครองที่บ้านเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ปกครองกับครู และหาแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่ทำให้เกิดความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อันได้แก่ การเข้ารับการฝึกอบรมสัมมนาทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกครั้งที่มีโอกาส 4. การทำงานเป็นทีม ผู้ขอรับการประเมิน ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ 5. การออกแบบการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมิน จัดทำแผนจัดประสบการณ์ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน 6 กิจกรรมหลัก ระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง ได้คิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ ค้นพบคำตอบได้ด้วยตนเอง โดยใช้การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม นำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบสร้างนวัตกรรม การใช้ชุดการสอน เพื่อพัฒนาเตรียมความพร้อม ทักษะ และใช้หลักการเรียนรู้ ทั้งในและนอกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่เสมอ จัดให้มีระบบการเรียนรู้ จัดระบบแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีวิจัยในชั้นเรียน 6. การพัฒนาผู้เรียน ผู้ขอรับการประเมิน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กชาติ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัว กิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมหนูน้อยรักการออม กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน ให้บริการสังคมด้านวิชาการ และหน้าที่อื่น ตามที่ได้รับมอบหมาย จัดการเรียนรู้โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ปัญหาโดยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบ ประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัล และเกียรติบัตร ดังนี้ ได้รับรางวัลครูผู้ดูแลเด็กดีเด่น ประจำปี 2554 ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ